สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝน
ปะไดและ
วันนี้ค่ะเราจะมาเล่น challenge กันอีกแล้วเป็น
ใช่
challenge ประจำช่องของเรานั่นก็คือ ปิดตา ทาย จุดๆๆโอ้โห
ปิดตาทายอะไรก็แล้วแต่ครับ
ใช่ค่ะ พอเราหันมาทำ challenge กันแบบบ่อยขึ้น ก็มีคอมเมนต์บอกว่าอยากให้เล่นทายเล ทายไปแล้วนะจ๊ะ ไปดูตรงตัวไอนี้ได้นะแล้วก็มีมาอีกทักเฟซมาเยอะมาก
ใช่ ใช่
อยากให้ปิดตาทายป๊อกกี้
เราก็ทำไปแล้วนะครับผมก็ตรงนี้
ทำไปแล้วนะคะป๊อกกี้นี่เป็นอันที่2หรือ3เลยที่ทำด้วยนะ ไปดู
จำไม่ได้อะ
มีทั้งป๊อกกี้มีทั้งเพลสเลยด้วยนะ
ป๊อกกี้เพสเล
ทำไปหมดแล้ว
ฟิงเกอร์
ทำไปเยอะมาก
โอ้ยทำไปตั้งนานแล้วเนอะ
ลองไปกดตรงนี้ดูเลยนะคะอ่ะ
ต้องมีเด็กๆตัวเมตมาว่าไอ้ตาจิ
ว้า
โตเอาแวะ
น้องเดลบอกว่าแล้วมีเด็กๆคอมเมนต์เข้ามาว่าอะไรนะคะ
ไอ้ตาโตเอาแวะ
อ๋อให้ทำปิดตาทายช็อกโกแลต
และอีกอย่างก็เป็นช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับผมเราก็เลยนำช็อกโกแลตที่เราหาได้จาก
เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ มีทั้งหมด2 4 6 8 10 12 14 15 อย่างโอ้โหทายกันจนเบาหวานขึ้นแน่ๆเลยวันนี้ <laughs> อ่ะมาดูดีกว่าว่ามียี่ห้ออะไรบ้างนะคะทางฝั่งแม่ฝนนี้จะมีกูลิโกะช็อกโกแลตแอลฟี่เฮอร์ชี่
เจอแล้ว
คินเดอร์บูเอโนเทอร์โบโลนยูไนเต็ดอัลมอนด์เฟอร์เรโรโรเชลเป็นของประจำเทศกาลวาเลนไทน์เลยนะคะ
ของแบบ อันนี้ของโปรดแม่ฝน
ช็อกโกแลตมาร์สนะคะไมโล
นี่ก็กินทุกวัน
แวนฮูเตนคิสปี้เมจิกมิลนะโมรินากะดาสมิลช็อกโกแลตนะคะจินนี่บอลอันนี้ตอนเด็กชอบมาก
นะ อันนี้ชอบมากช็อกโกแลตเหรียญยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันเป็นนี่ค่ะ สวีทแลนด์ช็อกโกแลตนะคะนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ถ้าพร้อมแล้วเราก็ต้องมาเป่ายิงฉุบกันเอ๊ะแล้ววันนี้คนแพ้จะโดนลงโทษอะไรนะคะ
วันนี้คนแพ้โดนอะไรดีโดนอะไรดีครับ
ตัวตุ๊ตาบู
น้องเรียกว่าให้คนแพ้ จะต้องโดนคนชนะจุบจมูกโดยคนชนะเนี่ยจะเคี้ยวช็อกโกแลตให้เต็มปากแล้วก็มา ว้า
อ๋อจะเอาช็อกโกแลตมาทาเป็นลิปสติก ก็เป็นจุ๊บคนแพ้คนแพ้ก็จะมีรอยลิปสติกเต็มหน้าอะไรประมาณนี้แต่เป็นช็อกโกแลตเต็มหน้า มันจะเป็นยังไงอ่ะ
อย่าแยงอย่า
ตาวีวาวตาบาวี ลูก
ชนะชนะชนะเริ่มก่อนเพอเริ่มก่อน
วันนี้แม่ฝนไม่แพ้ด้วยค่ะเร็วเร็วอยากกินเร็วเร็วอยากกิน
เอาอันนี้ก่อนดีกว่า นี่ โอเคนี่นะครับ อ้าปาก ตอบ
คริสปี้
ถูก
แม่แม่กันนะ
ต่อไปไหนดีอันนี้ดีกว่า นี่
แม่นี่แม่ตาถูกไหมแม่แม่ตาถูกไหม
อ้ำ
อ้ำ
โกลเด้นช้อย
โอ้ยถูกต่อไปอันนี้
ปิดตา
อ่ะ
เป็น challenge ที่มีความถูกออก กินนี่บอล
รู้ได้ไงเนี่ยถูกอีกแล้วต่อไปนะครับเป็นอันนี้นี่ ชิ้นใหญ่มาก
มา
<laughs> ถูกอีกแล้ว
ของโปรดไม่ถูกได้ไง
ต่อไปอันนี้ นี่ เอาเปลือกออกก่อนมีเปลือกติด
ช็อกโกแลต อ่ะ ไมโล
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
แม่แม่ตานะ
จานหนึ่ง
อันนี้นะครับอันนี้
แม่แม่วางแม่
แอลฟี่
เฮ้ยถูกอีกแล้ว อันนี้ครับ ตอบ
เฮอร์โบโรน
ผิด
ผิดอันนึงแล้วอ่ะ
อันนี้ครับต่อไปอันนี้ นี่
ให้กินน้อยมากยืนยันคำเดิม
ครับ
เฮอร์โบโรน
ถูกต่อไปอันนี้ดีกว่านี่ ตอบ
เฮอร์ชี่
ผิด ต่อไปอันนี้บ้าง นี่
อันนี้แหละเฮอร์ชี่
ฮะ ตอบว่า
เฮอร์ชี่
ผิดครับ ต่อไปอันนี้ครับ ตอบมา
เฮอร์ชี่
ถูกต้อง
ในที่สุดก็ตอบถูกแล้ว
อันนี้ครับ ตอบ
เฟอเรโรโรโช
อันนี้ก่อนดีกว่าแชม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 
โอ๊ยแต่ ตรงนี้มันต้องไหมอ่ะ
ยูไนเต็ดอัลมอนด์
ถูกต้องครับเอาไป
เก่งมันล่ะ
ให้อัลมอนด์ด้วยเอาไปเอาอันนี้ครับอ้ำ
คินเดอร์บูเอโน
รู้อีกอ่ะ ต่อไปอันนี้ครับ
อาตุตา
เมจิ
ผิดครับ11คะแนนโอ้โห
สอบผ่าน 11คะแนนเต็ม15คะแนนนะคะมา เดี๋ยวเรามาดูป้าไดกันบ้างดีกว่า เรามาดูกันนะคะว่าป้าไดจะทำได้ไปกี่คะแนนและใครจะต้องโดนช็อกโกแลตขยี้นะ
มาดิ มาพร้อมแล้ว
อย่างแรกของป้าไดนะคะ คืออันนี้ ที่เหลือของแม่ฝนเอง
เฟอเรโร รอเชอร์ เธอกินหมดเลยเหรอฮะ
นี่นะนี่นะ1 2 ตอบว่า
ลูกบอลอ่ะจินนี่บอล
โง่ อันต่อไปนะคะ ตอบค่ะ
MARH
3 คะแนน
มาร์ช
อันนี้นะคะ ตอบว่า
ดา
ผิดอันนี้นะคะ
ไมโล
ผิ
แหวนแน่เลย
ด ต่อไป
โอ้โหหวานมากอ่ะ
อันนี้นะคะทุกคน
ยูไนเต็ด
ต่อไป อันนี้นะคะ
ทินเดอร์
เด้อนะคะต่อไป อันนี้นะคะเอาไปเลย
โกลเด้นชอยครับ
ถูกต้องต่อไปนะคะ คืออันนี้
คิดปรี
ถูกต้องอ่ะต่อไป นี่นะคะ อะไรเอ่ยตอบมา
เฮอร์ชี่
รู้ได้ไงอ่ะ
ไหนแล้ว
อันนี้นะคะ
choco ล่าอะไรอ่ะ
กูลิโก choco ล่าเหรอผิดค่ะ อันต่อไป อันนี้นะคะ
เป็ดเหงือก
มีมาจิน่า
ช็อกโกล่ากุลิโกะอะไรเนี่ย
ผิดค่ะ อันต่อไปนะคะ
แม่ขอให้หวาน
เมจิ
ผิดค่ะ
หยุดกินได้แล้ว
อันต่อไป บอกแล้วเป็น challenge ที่แม่ฝนมีความสุขนะคะ
ไมโล
อุ้ยถูกจ้ะไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละช็อกโกล่า
ถูกต้อง หมดแล้ว
แล้วเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ๊ย
แม่ฝนชนะ
โอ้ยแพ้คะแนนเดียวเอง
แม่ฝนชนะไป1 คะแนนนะคะโอ้ยเป็น challenge ที่มีความสุขเหลือเกินวันนี้ไม่ต้องเคลียร์
เราใช้อันไหนในการทำโทษอ่ะเธอต้องกินก่อนเคี้ยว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 ห้ามกลืนแล้ว มันหมดไปแล้วเข้าปากไปแล้ว อะไรอ่ะบอกว่าให้ทำโทษกินคืนไปแล้วอ่ะ งั้นเอาเป็นไมโลแล้วกันโอเคป่ะ เอามาทาปากเร็วๆอ่ะจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง เร็ว จุ๊บแก้ม เอ้ยเลอะอุ้ยเร็วๆมันเหนียว มันจะหยดเข้าตาปะเนี่ย
เปลี่ยนยี่ห้อก่อน
โอ้อยากกินเรื่องของเรื่องคืออยากกิน
มันเหมือนขี้อ่ะ
จบคลิป เริ่มอยากแหยกไงรู้เหมือนแต่มองที่จมูกเหมือนมีขี้ติดจมูกอยู่อะ
ขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ
และอยากให้เราปิดตาทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยนะคะ
คลิปหน้าจะมาปิดตาหรือว่าจับฉลากหรือว่าเล่นเกมหรือทำละครอะไรนะก็กด subscribe ติดตามกันเอาไว้นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เหมือนยี่เลย
คัด